โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประเมินเพื่อรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย นำโดยนายสุรชาติทรศรีผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษนางสาววรกมลรัตนอุดม ผู้ช่วยผู้อำนวยการหัวหน้าสายชั้นอนุบาลและหัวหน้าโครงการ English Program ระดับปฐมวัย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษแบ่งออกเป็น สอง โครงการได้แก่ โครงการห้องเรียนปกติและโครงการห้องเรียน English Program ซึ่งมีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า ห้อง แบ่งออกเป็น สาม ระดับชั้นได้แก่ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง จำนวน ห้า ห้องเรียน แบ่งเป็นห้องเรียนปกติจำนวน สอง ห้องเรียน และห้องเรียนโครงการ English Program จำนวน สาม ห้องเรียน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง มีจำนวน สิบ ห้องเรียน แบ่งออกเป็นห้องเรียนปกติจำนวน เจ็ด ห้องเรียน และห้องเรียนโครงการ English Program จำนวน สาม ห้องเรียน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม มีจำนวน สิบ ห้องเรียน แบ่งออกเป็นห้องเรียนปกติจำนวน เจ็ด ห้องเรียน และห้องเรียนในโครงการ English Program จำนวน สาม ห้องเรียน จำนวนนักเรียนทั้งหมดในสายชั้นอนุบาลของโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบสาม คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในสายชั้นอนุบาล ที่สามารถดูแลเด็กๆได้อย่างเพียงพอและทั่วถึงต่อการจัดกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบสาม คนดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบห้า คน ครูชาวต่างชาติจำนวน สิบ คน ครูผู้ประสานงานครูชาวต่างชาติจำนวน สาม คน ครูพี่เลี้ยงจำนวน ยี่สิบห้า คน และครูอัตราจ้างจำนวน ห้า คน การจัดกิจกรรมตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยสายชั้นอนุบาลโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร คณะครูสายชั้นอนุบาลและผู้ปกครองทุกท่าน โดยคณะครูได้ร่วมกันวางแผนการนำชุดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ไปจัดการเรียนการสอนด้วยการบูรณาการกับหน่วยการเรียนรู้ของหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษโดยได้มีการกำหนดหน่วยการเรียนรู้บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในทุกภาคเรียน มีการสอดแทรกกิจกรรมตามหน่วยการเรียนรู้แต่ละสัปดาห์ และจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในทุกระดับชั้น รวมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ห้องเรียน ในการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยของห้องเรียนโครงการ English Program ได้บูรณาการกับกิจกรรมการเรียนการสอนของ teacher ชาวต่างชาติ มีการสอดแทรกเนื้อหาของกิจกรรมเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆ และเป็นการเรียนรู้ในรูปแบบสองภาษาอีกด้วยสายชั้นอนุบาลโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษได้เข้าร่วมและดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอย่างต่อเนื่อง จึงขอนำเสนอโครงงานตามแนวทางของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ในการประเมินเพื่อขอคงสภาพครั้งที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ค่ะ
กราบเรียนคณะกรรมการ ประเมิน เพื่อรับตาพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กับผมนายสุรชาติทรศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยตั้งแต่รุ่นแรกๆรุ่นที่หนึ่งและก็มีการ ปฏิบัติงานและก็จัดกิจกรรมการเรียนการสอนพัฒนาผู้เรียนโดย นำหลักการวิธีการของบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยสู่การปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในเรื่องของ Active Learning เรื่องการสืบสอบเรื่องการ จัดกิจกรรมโดยเน้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งโรงเรียนของเราก็มีการดำเนินมา ดำเนินการมา ตั้งแต่เริ่มแรกของโครงการและก็อาสาเข้ารับการประเมินเป็นรุ่นแรกๆแล้วก็ผ่านการประเมินมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันโรงเรียนของเราก็มีการต่อยอดพัฒนาจากจุดที่เคยผ่านการประเมินครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษมีการจัดกิจกรรมโดยเน้นให้เด็กนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการสืบสอบไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการทดลองหรือกิจกรรมที่ให้เด็กได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองในครั้งนี้โรงเรียน เข้ารับการประเมินเพื่อคงสภาพในการ ความยั่งยืนเป็นครั้งที่ ครั้งที่สี่นะครับในครั้งนี้ก็พวกเรามีความเต็มใจและจุดสำคัญก็คือเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนของเราโดยการปูพื้นฐานตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองและก็อนุบาลสาม ผลงานตัวนี้เกิดขึ้นจากการที่คุณครูได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรโดยเฉพาะหลักสูตรปฐมวัยซึ่งมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ ทบทวนให้เป็นปัจจุบันซึ่งเราเน้นในเรื่องของ กระบวนการการเรียนรู้ให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงคือการ Active Learning นะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาเด็กนักเรียนวัยปฐมวัยของเรานะครับโรงเรียนของเราก็ได้จัดกิจกรรมหลายอย่างหลายกิจกรรมหลายโครงงานก็ ทางคุณครูและก็นักเรียนพร้อมที่จะนำเสนอและก็ นำเอกสารประกอบการจัดกิจกรรมให้คณะกรรมการได้รับทราบกับผมในนามของผู้บริหารโรงเรียนในนามตัวแทนของคุณครูนักเรียนขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านในโอกาสนี้ครับขอบคุณมากครับ
นอกเหนือจากการจัดประสบการณ์ผ่านการปฏิบัติกิจวัตรและกิจกรรมประจำวัน หก กิจกรรมหลักแล้วนะคะ นวัตกรรมที่ใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุกให้กับเด็กก็คือ การจัดโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ เรานำเข้าสู่ห้องเรียนทั้ง สาม ระดับชั้นนะคะจำนวน ยี่สิบห้า ห้องเรียน ก็คืออนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง แล้วก็อนุบาลสามค่ะ โดยเรากำหนดหน่วยการเรียนภาคเรียนละ ห้า กิจกรรมค่ะ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ เมื่อเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษโดยสาวชั้นอนุบาลโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษเรามีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า เด็กมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นนะคะ มีการเลือกแล้วก็ตัดสินใจใช้สื่อภาษาจากเด็ก และมีการสนับสนุนจากท่านผู้ปกครองด้วยค่ะ ครูผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้เด็กเป็นผู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ฝึกการสังเกต รู้จักคิดตั้งคำถาม แล้วก็ค้นหาคำตอบด้วยตัวเองค่ะ
โครงงานวุ้นสมุนไพรโดยใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง
หญ้าหวานมีประโยชน์
ไม่มีโทษกับใครๆ มาลองทำกันดูไหม
ถ้าอยากรู้มาดูกันค่ะ
ถ้าอยากรู้มาดูกันค่ะ
วุ้นสมุนไพรโดยใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล เริ่มจากการที่เด็กๆได้เรียนรู้จากหน่วยการเรียนรู้อาหารดีมีประโยชน์ ทำให้เด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และรู้ว่าถ้ารับประทานอาหารที่มีรสหวานมากเกินไปจะทำให้อ้วน แล้วนำไปสู่การมีโรคภัยต่างๆได้ เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ ซึ่งความหวานที่มีในอาหารนั้นมาจากน้ำตาลที่ใส่ลงไปในอาหารนั่นเองจากหน่วยการเรียนรู้อาหารดีมีประโยชน์ ครูได้ให้เด็กๆนำอาหารที่มีประโยชน์มาเรียนรู้และชิมรสชาติอาหารร่วมกันในชั้นเรียน น้องอานัทได้นำขนมวุ้นที่คุณแม่ทำจากหญ้าหวานมาให้เพื่อนๆได้ร่วมรับประทาน เมื่อเด็กๆได้ชิมขนมวุ้นที่ทำจากหญ้าหวานแล้ว จึงถามครูว่าขนมวุ้นของน้องอานัทมีรสชาติอร่อย และมีความหวาน จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือไม่ น้องอานัทจึงได้บอกเพื่อนและคุณครูว่า คุณแม่ทำขนมวุ้นโดยใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล สามารถทานได้และไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ เพื่อนๆจึงเกิดความสงสัยว่าหญ้าหวานสามารถให้รสหวานแทนน้ำตาลได้จริงหรือไม่ จากนั้นเด็กและครูสนทนาร่วมกันและได้ข้อสรุปจากการสนทนาว่าต้องลองชิมรสชาติของหญ้าหวาน โดยการนำหญ้าหวานไปแช่ในน้ำ เด็กๆเกิดความสงสัยและอยากรู้อีกว่า ถ้าเอาหญ้าหวานไปแช่ในน้ำร้อนกับแช่ในน้ำเย็น แบบไหนจะให้ความหวานได้ดีกว่ากัน และในการทำขนมวุ้นโดยใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล จะมีวิธีการทำอย่างไรจากสิ่งที่เด็กๆอยากรู้ จึงลงความเห็นร่วมกันว่าจะทำการทดลองเพื่อหาคำตอบ โดยแยกการทดลองออกเป็นสองกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการทดลองคำถามที่หนึ่ง ใบหญ้าหวานจะให้ความหวานได้ดีในน้ำร้อนหรือน้ำเย็นมากกว่ากัน จุดประสงค์เพื่อเปรียบเทียบความหวานของใบหญ้าหวานที่แช่ในน้ำร้อนและแช่ในน้ำเย็น ซึ่งมีอุณหภูมิต่างกัน เด็กได้รวบรวมความคิดและคาดคะเนคำตอบจากประสบการณ์เดิมที่เคยเห็นคุณแม่เอาใบชาแช่ในน้ำร้อน ทำให้ชามีกลิ่นหอม มีสีและรสชาติที่เปลี่ยนไป จึงลงความเห็นในการคาดคะเนคำตอบร่วมกันว่า ใบหญ้าหวานจะให้ความหวานได้ดีในน้ำร้อนมากกว่าในน้ำเย็น จากนั้นจึงได้ทำการทดลอง โดยได้สรุปเป็นขั้นตอนการทดลองร่วมกัน และลงมือทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ และร่วมกันสังเกตและชิมรสชาติของน้ำหญ้าหวาน จากการที่เด็กๆทุกคนได้สังเกตผลและชิมรสชาติของน้ำในแก้วทั้งสองใบแล้ว เด็กๆทุกคนต่างลงความเห็นตรงกันว่า น้ำในแก้วน้ำร้อนมีความหวานมากกว่าน้ำในแก้วน้ำเย็น ซึ่งตรงตามการคาดคะเนคำตอบของเด็กๆ จึงได้ข้อสรุปว่า ใบหญ้าหวานจะให้ความหวานได้ดีจากการแช่ในน้ำร้อนมากกว่าแช่ในน้ำเย็น กิจกรรมการทดลองคำถามที่สอง การทำขนมวุ้นโดยใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลมีวิธีการทำอย่างไร เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้วิธีการทำขนมวุ้นสมุนไพรโดยใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล จากการสนทนาร่วมกัน เด็กๆอยากทำขนมวุ้นที่มีสีสันสวยงามน่ารับประทานและปลอดภัยต่อสุขภาพ หลายคนได้นำเสนอให้ใช้สีจากสมุนไพรธรรมชาติ เพื่อเพิ่มสีสันให้ขนมดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น ซึ่งเด็กๆมีความรู้เดิมจากหน่วยสีสร้างสรรค์เรื่องการสกัดสีจากสมุนไพรธรรมชาติ จึงทำให้รู้ว่าสีที่ได้จากสมุนไพรธรรมชาติสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัย จึงลงความเห็นร่วมกันว่าจะทำขนมวุ้นใส่สีธรรมชาติจากสมุนไพร โดยใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล โดยจะทำวุ้นสีเขียวจากใบเตย วุ้นสีเหลืองจากขมิ้น วุ้นสีแดงจากกระเจี๊ยบ และวุ้นสีน้ำเงินจากดอกอัญชัน จากนั้นครูให้เด็กๆไปสืบเสาะหาความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการทำขนมวุ้นด้วยตนเอง โดยให้สอบถามจากผู้ปกครองหรือบุคคลอื่นที่เด็กๆรู้จัก และนำข้อมูลต่างๆมาช่วยกันสรุปวิธีการทำขนมวุ้นร่วมกัน เด็กๆได้รวบรวมความคิดและคาดคะเนคำตอบ โดยได้สนทนาร่วมกัน และลงความเห็นในการคาดคะเนคำตอบว่า วุ้นสมุนไพรที่ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล จะมีรสชาติเหมือนกับวุ้นที่ใช้น้ำตาล เด็กได้ทำการทดลอง โดยครูได้เชิญผู้ปกครองมาเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นหญ้าหวาน ประโยชน์ของพืชสมุนไพร ใบเตย ขมิ้น กระเจี๊ยบ และดอกอัญชัน และให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการทำขนมวุ้น จากนั้นเด็กๆได้ลงมือทำขนมวุ้น โดยแบ่งเด็กเป็นสี่กลุ่มตามสีสมุนไพรที่ใช้ในการทำขนม เด็กได้ลงมือปฏิบัติ โดยมีการตวงส่วนผสมต่างๆ ตามสัดส่วนจากความรู้ที่ได้รับจากคุณแม่วิทยากร ในขั้นตอนการต้มส่วนผสม คุณแม่วิทยากรและคุณครูเป็นผู้ต้มให้ เพื่อป้องกันอันตรายจากหม้อต้มน้ำร้อน เมื่อต้มเสร็จแล้ว เด็กๆได้ตักน้ำวุ้นใส่แม่พิมพ์ด้วยตนเอง ในระหว่างการตัก ครูคอยสังเกตและดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิด คอยเตือนให้เด็กๆระมัดระวังอันตรายจากน้ำร้อน และนำวุ้นไปแช่ตู้เย็น เพื่อรอให้วุ้นแข็งตัว จากนั้นเด็กๆได้สังเกตและเปรียบเทียบ ชิมรสชาติของวุ้นที่ใช้น้ำตาล กับวุ้นสมุนไพรที่ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล หลังจากที่เด็กๆได้สังเกตและชิมรสชาติของวุ้นสมุนไพรทั้งสองชนิดแล้ว เด็กๆทุกคนต่างลงความเห็นตรงกันว่า ขนมวุ้นสมุนไพรที่ใช้น้ำหญ้าหวานแทนน้ำตาล มีรสชาติหวานเหมือนกับวุ้นที่ใช้น้ำตาลปกติ ซึ่งตรงตามการคาดคะเนคำตอบของเด็กๆ จึงได้ข้อสรุปว่าการทำวุ้นสมุนไพรโดยใช้น้ำหญ้าหวานแทนน้ำตาล สามารถให้ความหวานเช่นเดียวกับขนมวุ้นที่ใช้น้ำตาลได้
หวานมีประโยชน์ ไม่มีโทษกับใครๆ มาลองทำดูไหม ถ้าอยากรู้มาดูกันค่ะ เย้
สายชั้นอนุบาลโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษขอขอบพระคุณโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ที่ทำให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการสืบเสาะ ส่งเสริมให้เด็กมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ และบ่มเพาะความสามารถในการแก้ปัญหา เด็กมีส่วนร่วมในกระบวนการค้นคว้าด้วยการสืบเสาะเป็นฐาน ผ่านการสังเกต การเปรียบเทียบ และการจำแนกประเภท สร้างเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สนุกกับกิจกรรมการทดลอง ได้พัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพในอนาคต
โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษขอขอบพระคุณค่ะ